สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแนมอีกแล้วนะคะ ในช่อง ซีแนม245 นะ อ่ะ วันนี้นะคะจะเป็น Pick a Card นะ เราจะมากันในหัวข้อ เขาลืมคุณแล้วหรือยังนะ จากกองสองนี้นะ เป็นอายแชโดว์นะคะ <laughs> ให้เลือกจากสีอายแชโดว์นะ เรามีแค่2กองให้เลือกนะคะวันนี้ กองที่1 อันนี้กองที่2นะ กองที่1จะเป็นสีชมพู เนาะ เป็นออกสีชมพู มีทอง มีสีชมพู อันที่2อ่ะ จะเป็นสีน้ำตาลทองนะ ชอบกองไหนก็เลือกกองนั้นเนาะ เขาลืมคุณแล้วหรือยังนะคะ ชอบกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แนมด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถกด ลิงก์ ติดต่อแนมได้ทางเพจหนอนแดง Delivery ข้างล่างได้เลยนะคะ ค่ะ ใครที่เลือกกองที่1บ้างคะ อันนี้นะ สีชมพูนะ เนาะ วางไว้ตรงนี้นะ อุ๊ย มันจะมืดมืดมืดนิดนึงเนาะ แต่ยังเห็นสีชมพูอยู่นะ <laughs> ถ่ายไว้ตอนมืดๆเนาะ ตอนกลางคืนเนาะ อ่ะ เรามาดูกันนะ ความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณกองที่1ตอนนี้นะคะ ตั้งสมาธินะ นึกถึงหน้าเขาเนาะ แล้วก็ถามเขาสิว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณ ตอนเนี้ย เขารู้สึกยังไงกับคุณนะ มา ใบแรก เขารู้สึกอยากจะปกป้องคุณนะคะ อยากจะปกป้องความรู้สึกของคุณ ถ้าวันก่อน ในวันเก่าๆก่อนๆ ถ้าเขาไม่เคยทำนะ เขาก็คิดที่อยากจะทำมันเนาะ ตอนเนี้ย อยากทำตอนที่อาจจะแบบห่างกันไปแล้วอะไรไปแล้วเนาะ เพราะคนที่มาดูกอง Pick a Card อันเนี้ย ก็จะต้องมีปัญหากันหรือห่างหายกันไปแล้วนะ อันนี้เขายังคิดถึงช่วงเวลาที่เคยอยู่ร่วมกันนะคะ รู้สึกอบอุ่นนะคะ เวลาที่ได้อยู่กับคุณน่ะ รู้สึกดีอะไรเงี้ย รู้สึกว่าเหมือนแบบ อยู่กับคนในครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ กองที่3นะ เนี่ย เขาคิดถึงวันเวลาดีๆของเราร่วมกันเห็นไหมคะ เขาแอบฝันด้วยนะ แอบฝันถึงคุณในช่วงเวลาที่แบบ คุณยังอยู่กับเขาอะอะไรเงี้ย มีแอบฝัน แอบคิดถึง นึกถึงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการส่องคุณตามโซเชียลมีเดียนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Instagram Line อะไรก็ได้นะ ส่องแล้วก็รู้สึกเจ็บจี๊ดๆเองด้วย กังวลเองด้วย ไม่รู้ว่ากังวลเรื่องอะไร คนกองเนี้ย เขายังแอบติด แอบคิดถึงความใกล้ชิดคุณ แอบคิดในเรื่อง 18 บวกกับคุณด้วยนะเนี่ย ติดด้วยนะ ติดด้วยเนี่ย เห็นไหม มีโซ่แส้กุญแจมือนะ ไปไหนไม่ได้นะ จริงๆ <laughs> แอบมีคิดถึง แล้วเขาก็ยังรู้สึกเสียใจนะคะ ถึง ความสัมพันธ์เนาะ ที่มันมีปัญหาหรือมันจบกันไปเนาะ เขารู้สึกเสียใจกับมันนะคะ มา แล้วเรามาเข้าไคลแม็กซ์กัน เขาลืมคุณไปได้แล้วหรือยัง เขาลืมคุณได้แล้วหรือยัง มา เรามาดูกัน ใบแรก Sadness ยังเศร้าเสียใจอยู่เลยอ่ะ เศร้าเสียใจเนาะในวันที่ไม่มีคุณอ่ะ เศร้าเสียใจแหละ น่าจะแบบยังลืมคุณไม่ได้แหละ เพราะมีความเศร้าเนาะ เพราะถ้าหากว่าไม่เศร้านี่แสดงว่าต้องลืมคุณไปได้แล้ว แต่เขารู้สึกว่าเขาต้องอดทนต่อความรู้สึกของเขาอย่างมากเลยนะ หรืออดทนต่อความเจ็บปวดนี้อย่างมากเลยนะคะ ในการที่แบบจะทำใจให้ลืมคุณน่ะ เนี่ย ยังเจ็บอยู่เลยเห็นไหม มีแผล มีเลือดออกบาดแผลเต็มตัวเลยเนี่ย ตอนเนี้ย ไม่ใช่ว่าลืมคุณได้หรอก ยังเจ็บปวดอยู่เลยเนี่ย เจ็บนะ เจ็บแล้วปวดและเลือดออกด้วย เนี่ย คุณยัง เนี่ยเขายังรักคุณอยู่เลยดูสิคะ เลิฟ รักนะ รักคุณแหละ ดูออก <laughs> โฮมอะ ก็เขายังเห็นคุณเป็นบ้าน ยังเป็นที่พึ่งพัก ที่พักพิงทางใจของเขาอยู่เลยอะ เขายังลืมคุณไม่ได้นะคะ จริงๆแล้ว เขายังลืมคุณไม่ได้อะ แล้วเรามาดูกันสิว่า แล้ว เขาอะจะมีแบบ คิดอยากจะติดต่อคุณมาบ้างไหมอะ เขาคิดบ้างไหมว่าแบบจะติดต่อคุณมาบ้างไหม อยากจะติดต่อคุณมาบ้างหรือเปล่า ใบแรก New Horizon อุ๊ย โทษนะคะ กลับหัว <laughs> คือเขาเองอะก็พยายามมอง พยายามคิดอยู่นะว่า ถึงความสัมพันธ์เนี้ย พยายามแบบ มีแบบแนวคิดใหม่ๆ หรืออะไรใหม่ๆ มุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ คือจะทำยังไงอะ ให้มันดีขึ้น หรือจะทำยังไงดีเนาะในความสัมพันธ์นี้ หรือว่า เขาจะทำยังไงต่อไปดีอะไรอย่างเงี้ย เพลย์ คิดนะ ความจริงก็อยากเข้ามาแบบเหมือนเป็นเด็กๆอะ เข้ามาติดต่อคุณอะไรคุณทำเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เนียนๆน่ะ เนียนๆอะไรเงี้ย ชวนคุยหนุกหนานหนุกหนานอะไรเงี้ย เนี่ย ถ้าคุณแอบคุยกับใครหรือว่าเขาเห็นว่าคุณแบบเฮ้ยดูมีความสุขจัง คุยหยอกล้อเล่นกับคนอื่นอะไรเงี้ย เขาแอบอิจฉาด้วยนะ แอบหึงหวงด้วยนะ คือเหมือนแบบตัวเองก็อยากจะคุยเล่นกับคุณได้บ้างแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย แต่เขาสงสัยนะว่าถ้าเขาติดต่อไปแล้วอ่ะ คุณน่ะจะโอเคไหม หรือว่าจะแบบว่าคุณจะยังอยากจะได้ข้อความจากเขาอยู่ไหม หรือว่าถ้าคุณแบบ คือเหมือนอยากจะรู้อะ แบบสงสัยว่าคุณจะมี action ยังไง อะไรยังไง แล้วก็คิดเยอะอะ ไอ้ความที่คิดเยอะเนี่ยแหละ อาจจะทำให้เขาไม่กล้าเนาะในการที่จะส่งข้อความติดต่อมาหาคุณสักทีนะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะ ชอบกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจและเป็นเพื่อนกันใน channel นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ใครที่เลือกกองที่2บ้างคะ สีน้ำตาลทองเนาะ อ่ะ วางไว้ตรงนี้นะ มองเห็นไหม นิดนึงเนาะ จะมืดนิดนึง <laughs> เพราะว่าตอนเนี้ยอาจจะเป็นตอนกลางคืนนะคะ มา เรามาดูกันว่าตอนนี้ เขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ มาดูความรู้สึกเขากันก่อนนะ นึกถึงหน้าเขานะคะ ตั้งสมาธินะ นึกถึงหน้าเขาแล้วลองหลับตาลอง นึกถึงหน้าเขาในใจอะแล้วก็ถามเขาสิว่า คุณรู้สึกยังไงกับฉันในตอนเนี้ย คุณรู้สึกยังไงกับฉัน คุณรู้สึกยังไงกับเรา มาดูกันนะ6ใบ ใบแรกตอนเนี้ย เขาอะ ก็อยู่คนเดียวนะ มองว่าตั้งแต่แบบเฮ้ยมีปัญหากันไปหรือห่างกันไปเนาะ เพราะว่าคนที่มาดู PR Deck โดยหัวข้อเนี้ย จะต้องมีการห่างกันไปแล้วนะ หรือจะต้องมีการจบกันไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือมีปัญหากันเนาะ เนี่ยเขาเองเขาก็อยู่คนเดียวนะ เขาไม่ได้มีใครเลยนะคะ เนี่ยใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเห็นไหมวันๆเนาะ ไม่ได้มีใครรักก็อาจจะรอการติดต่อของคุณด้วยนะ วันๆก็อยู่คนเดียวไม่ได้มีคนอื่นเนี่ย แอบมโนนี่ไงแอบจิ้นมโนว่าเราได้ติดต่อกันหรือกลับมาคุยกันอีกครั้งเนาะ มีแอบจิ้นแอบมโนนะ คิดถึงอ่ะ คิดถึงคุณแหละ แต่มันเป็นคิดถึงในความฝันหรือคิดถึงในแบบ ความคิดของเขาไง มันไม่ใช่เรื่องจริงเนาะ เนี่ย โอ้โห ช่วงเวลาที่ต้องห่างกันหรือ separation กันนะคะ ถึงแม้ตัวจะอยู่ห่างไกล แต่ใจอยู่ใกล้คุณเห็นปะ คิดถึงนะ คิดถึงมาก โอ้โห กองนี้มีแต่ภาพ มีแต่ไพ่ความคิดถึงนะ คิดถึง คิดถึง และคิดถึง คิดถึงสุดๆ เนี่ย ช่วงเวลาที่มีคุณเขารู้สึกเหมือนแบบ รู้สึกสบาย เหมือนคุณเป็นบ้านของเขาอะ เวลาอยู่ด้วยกันคุณอาจจะคอยดูแลเขาอย่างดีเนาะ คุณเป็นแม่เขาหรือเปล่าคะ ล้อเล่น <laughs> คุณอาจจะอบอุ่นเนาะ เหมือนแม่ของเขาอะไรอย่างเงี้ย คอยทำอาหาร คอยทำอะไรให้เขากินหรือเปล่า เห็นไหม มีแมวด้วย มีหมาด้วย เขารู้สึกอบอุ่นนะ แมวหมาบอกไม่เกี่ยว <laughs> เนาะ อบอุ่นเวลาอยู่กับคนอะไรอย่างเงี้ย อะ เนี่ยจริงๆแล้วอะ เขาอะ โอ้โห อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะเนี่ย อยากจะมาเริ่มต้นใหม่เพาะปลูกต้นไม้หรือเพาะปลูกความรักกันเนี่ยนะคะ เหมือนเดิมได้ไหมอะไรเงี้ย เหมือนเริ่มต้นใหม่ได้ไหมให้มันดีให้มันแข็งแรงกว่าเดิม เราช่วยกันนะ คนสองคนช่วยกันไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่งเนาะ เนี่ยแต่ว่าเขาคิดว่า เอ๊ะ คุณแอบไปมีใครแล้วหรือเปล่านะ คุณดูมีความสุขจังชีวิตช่วงเนี้ย โอ้ หลังจากที่แบบว่า ห่างหายกันไปแล้วหรือมีปัญหาไปแล้ว คุณมีคนใหม่แล้วหรือเปล่า เขาคิดนะ อ่ะ แล้วเขาลืมคุณได้หรือยังนะ เราจะมาเข้าไคลแม็กซ์กันนะคะ เขาลืมคุณได้หรือยังตอนนี้ เขาลืมคุณได้หรือยังคนกองนี้กองที่สอง เขาลืมคุณแล้วหรือยัง 5 ใบ 1 ใบแรก โอ้โห เขารู้สึกว่าเขาอะเป็นคนที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีปัญหาหรือมันจบลงนะ เขาคิดวนเวียนอยู่ในหัวเขาเป็นสาเหตุหรือเปล่าคะ ถ้าเขาเป็นสาเหตุเขาก็รู้ตัวนะว่าตัวเองอะเป็น หรือถ้าเขาไม่ได้เป็น เขาก็คิดว่าตัวเองอะเป็นเนาะ แล้วมันมีแต่ความคิดเนี้ยลบๆแบบวนเวียนอยู่ในหัวเขาตลอดเวลา เอาออกจากหัวไม่ได้เลยนะ ใบที่2 เขาเนี่ยคอยส่องคอยมองนะ คอยหาจังหวะเวลาและโอกาส ในการที่เหมือนจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง หรือในการที่จะเข้ามาหาคุณอีกครั้ง แต่ตอนนี้เขาอาจจะไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงเนาะ เพราะว่าคุณอาจจะแบบว่ายังไงอะ ไม่ยอมแสดง ไม่ยอมแสดงความรู้สึกหรืออะไรออกมาเลย แบบเขาดูไม่ออกอะว่าคุณรู้สึกยังไงกันแน่อะไรเงี้ย ดูไม่ออกจริงๆเนาะ แต่ว่าเขามองว่าคุณมีเสน่ห์นะ ถึงคุณจะอยู่ในโหมดเนี้ย โหมดที่ดูไม่ออกลึกลับ น่าค้นหาอะไรเงี้ย โอ้ แต่คุณก็แบบดูมีเสน่ห์นะ เนี่ย เขากลัวว่าคุณจะปฏิเสธเขาด้วยนะ ถ้าเขาจะกลับเข้ามาอีกครั้งอะ กลัวนะว่าคุณแบบ ไม่เอาละ จบละ พอแล้ว ก็พอแล้วไง ก็เราจบกันแล้วไง อะไรอย่างเงี้ย <laughs> inner อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขากลัวการโดนปฏิเสธ เขายังไม่ได้ลืมคุณนะคะ สรุป เนี่ยเขาคิดนะ พยายามคิด คิด คิด คิดจะทำยังไงดี หาวิธีการที่แบบจะเข้ามาหาคุณ หรือหาวิธีการที่จะแบบทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้มันเกิดใหม่อีกครั้ง มันกลับมาดีกันอีกครั้ง เนี่ยคิดอยู่นะ ไม่ได้ลืมคุณหรอก ไม่งั้นเขาจะไม่คิดในการที่จะกลับมานะ คิดเนาะ คิด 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 คิดแล้วคิดอีกอะ แล้วเขาคิดอยากจะติดต่อคุณมาบ้างไหม คิดหรือเปล่า อยากจะติดต่อมาบ้างไหมเนี่ยคิดเยอะขนาดนี้เนาะ อะไรขนาดเนี้ย คิดอยากจะติดต่อคุณมาบ้างไหม อยากจะติดต่อมาบ้างเปล่า อยากจะติดต่อคนกองนี้ไหมคะ อยากสิ passion เห็นไหม มีอารมณ์ความดึงดูดกับคุณสูง มีความปรารถนาต่อคุณสูง อยากติดต่อมาหาจะแย่แล้ว จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกเนาะ ความรู้สึกเขา คิดถึงและคิดถึง คิดถึงอะ คิดถึงมากนะ อ่ะ แล้วก็นี่เขาเองอะ แต่ว่าเขาเองเขายังแบบมีความคิดลบๆ มีความกลัวเนาะ ยังเอาความกลัวออกจากหัวไม่ได้ ความกลัวอาจจะกลัวว่าคุณจะแบบปฏิเสธหรืออะไรอย่างเงี้ย กลัวว่าแบบเฮ้ย ถ้าเข้ามาแล้วคุณจะอย่างงี้ไหม คนนี้ขี้กลัวนะ ขี้กลัวแล้วมีแต่ความคิดลบๆเนาะ ก็ไม่กล้าไง แบบป๊อตนั่นเองเนาะ ความป๊อตเลยทำให้แบบอาจจะแบบไม่สามารถ ไม่ยอมทักหรือเข้ามาหาคุณสักทีเนาะ เป็นความป๊อตของเขาเองนะ แต่เนี่ยฝันนะ ฝันว่าอยากจะให้มีแบบ เฮ้ย แบบทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีโอกาสที่ไปด้วยกันได้ต่อ หรือมีทางอะไรไปข้างหน้าด้วยกันอะ ฝันถึงความสำเร็จของความสัมพันธ์เนี้ยไปด้วยกันนะ แล้วก็ นี่จริงๆแล้วอ่ะเขาอ่ะอยากที่แบบจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมีเป็นอะไรที่สุขภาพดีนะไม่อยากที่จะมีปัญหากับคุณอีกแล้วไม่อยากที่จะให้แบบจบกันหรือเลิกลากันหรือว่า อะไรกันหรือสะดุดกันอีกแล้วเพราะว่ามองว่าแบบเขาน่าจะแบบคืออยากให้มันแบบ เป็นอะไรที่แบบเหมือนแบบไม่ต้องมามีปัญหากันอ่ะอยากให้ความสัมพันธ์เป็นอะไรไปในทิศทางที่ดีอ่ะเนาะหรือว่าแบบ คือมีการเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหากันอะไรอย่างเงี้ยโอ้ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้หรอกนะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังชอบกดไลค์กด Subscribe นะคะเป็นเพื่อนกันใน channel นี้นะขอบคุณค่ะ